ประเด็นของร่างรัฐธรรมนูญนะคะวันนี้ค่ะที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญถือฤกษ์ดีช่วงเช้าวันนี้นะคะ 8:59 น.ในการส่งมอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์ให้กับนายกรัฐมนตรีนะคะช่วงเช้าวันนี้ตั้งแต่ 8:20 น.เลยค่ะที่ทางประธานของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญคุณมีชัยฤชุพันธ์นะคะก็ออกเดินทางจากรัฐสภาไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลพอถึงฤกษ์นะคะเวลาเคาะที่ 8:59 น.ก็เลยส่งมอบให้กับทางนายกรัฐมนตรีค่ะหลังจากก่อนหน้านี้เอาไปแก้ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะก่อนที่จะส่งมอบค่ะคุณมีชัยให้สัมภาษณ์สั้นๆกับสื่อมวลชนนะคะบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นกับการส่งมอบร่างให้นายกรัฐมนตรีเพราะที่ผ่านมาทำงานด้วยความยากลำบากค่ะตอนนี้ถือว่ากรธ.ทำงานในส่วนรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นแล้วแต่ก็ยอมรับกังวลนะคะว่าอาจจะจัดทำกฎหมายลูกไม่ทันส่วนนายกรัฐมนตรีค่ะหลังจากที่รับมอบร่างแล้วนะคะก็บอกว่าร่างรัฐธรรมนูญที่รับมอบมาเรียบร้อยดีหลังจากนี้ต้องดำเนินการตรวจสอบจัดทำร่างเป็นฉบับสมุดไทยก่อนที่จะนำความกราบบังคมทูลเกล้าทูลกระหม่อมแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะคะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ
เรามี10 ฉบับของท่านอาจจะมีเป็นร้อย ที่จะต้องรีบทำเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะต้องออกกฎหมายมา เยอะเลย แล้วก็บางกฎหมายบางฉบับเนี่ย มันกำหนดระยะเวลาไว้ค่อนข้างจะสั้น บางเรื่องก็120 วันต้องทำลงมือทำ แล้วปีหนึ่งต้องให้เสร็จอะไรอะไรพวกนี้ต้องทำ กันตะลุมบอลทำกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแต่ ทุกฝ่ายก็จะมีงานทำกันเยอะ แต่ว่ากฎหมายเลือกตั้งเนี่ย มันมีเวลา เป็นเวลาเพราะว่า เราจะทำออก ท้ายๆ เพราะ พรรคกับกกต.จะต้องไปเตรียมตัวก่อน ทำออกไปเร็วเนี่ยล้มทำไม่ได้
ครับ ขั้นตอนหลังจากนี้นะครับก็ต้องทำตามโบราณราชประเพณีครับก็คือต้องนำไปเขียนลงสมุดไทย3ฉบับนะฮะเขียนด้วยลายมือครับของอารักษ์เสร็จสิ้นแล้วต้องนำไปปิดทองติดครุฑทองคำแล้วก็จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของรองนายกรัฐมนตรีคุณวิษณุเครืองามก็คาดหมายว่าน่าจะมีการประกาศใช้ตัวของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ประมาณเดือนพฤศจิกายนปี 2559 นะครับซึ่งหลังจากนั้นทางคณะกรรมการ ร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็จะต้องจัดทำตัวของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ 10 ฉบับให้แล้วเสร็จใน 8 เดือนครับ 10 ฉบับนะฮะจะมี 4 ฉบับที่สำคัญเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งก็คือตัวของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งทั้ง 4 ฉบับนะก็จะต้องทำให้เสร็จแล้วก็เสนอต่อสนช.หรือว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณาภายใน 6 เดือนเมื่อมีการประกาศใช้กฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งรวม 4 ฉบับเสร็จสิ้นเมื่อใดนะการเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นภายใน 150 วันหรือว่า 5 เดือน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนับเวลากันไปก็น่าจะเป็นประมาณสักกลางๆปีหน้า